เฮ้ย เอาอีกคนดู สวยอย่างนั้นไหลไป แล้วมันไหลเป็นน้ำดิครับผม406 บาทนะครับผม
感は最高だわ。
เน้นๆนะฮะ 1,900 ไปแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมใหม่ PG นะท่านผู้ชมนะฮะก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้นะทุนวันนี้300นะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ
お客様。
แต่ก่อนที่ไปเล่นกันนะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมนะครับผมมา ปรับ bet ก่อนแล้วกันนะฮะ bet 5ไปเลยแล้วกันทุน300ไม่รู้จะปังหรือจะพัง มาเคด้วยนะครับผมท่านผู้ชมเปิดแรกนะฮะจ่ายมา2 บาทเย็ดเค ตามด้วยคิวนะครับผม 1.50 สตางค์ เฮ้ย มาแล้วเอมา นั่นแหละล้างกระดานหนึ่งทีครับผม ตามด้วยอีกครับผม คูณ8สวย วายมีหนึ่งตัวนะครับผมนั่นแหละล้างกระดานไป มาดิคูณเท่าไหร่ นั่นแหละคูณ20เบาๆนะครับผมบิ๊กวินนะครับผมท่านผู้ชม สวยๆกันเลยนะฮะ 1,290 บาทนะฮะหวาดเจี๊ยบโมเยลดีครับผมคนดู มา เฮ้ย เอาอีกคนดู สวยอย่างนั้นไหลไป แล้วมันไหลเป็นน้ำดิครับผม406 บาทนะครับผม
満足感は最高だわ。
เน้นๆนะฮะ 1,900 ไปแล้วนะครับผม มา คูณมา2ช่องนะฮะตามด้วย Y ตัวแพงมาด้วย ขอคูณอีกได้ปะ ไหลไปคนดู นั่นแหละครับผม สวย คูณเท่าไหร่คูณ14เบาๆนะฮะไปอีกแล้วนะครับผมคนดูนะฮะ
素晴らしい。
ผ่านไป2 นาทีกำไร 2,000 กว่าบาทนะครับผม ตัวเดิมซะด้วย โอ้โห บอกเลยดอกนี้เน้นๆหวานเจี๊ยบโมเยลไปดีครับผม super mega win นะฮะ432 บาทนะครับผมมาดู 3,100 แล้วมา เอาไปอีกครับผม จัดไปชุดใหญ่ วาย2ตัว มาสแกตเข้าหรือเปล่านะครับผมขออีก1ตัวไปวันหมด โอ้โหสแกตอยู่ไหน สแกตผมอยู่ไหนคนดู
素晴らしい。
อดเล่นฟรีเกมเย็ดเข้ คิวล้างกระดานไปครับผมสวย ไหลต่อเปล่านั่นแหละ นั่นแหละครับ คูณ12ใบนะฮะ
さすがだわ。
บิ๊กวินไปอีกรอบนะครับผม618 บาทนะครับผมคนดู ซื้อฟรีเกมเลยดีกว่านะครับผมคนดูเบ็ด30เลยแล้วกัน มาอัตราการจ่ายจะได้เยอะกว่าเดิมนะครับผม 2,200 มา3ตัว10ฟรีนะครับผม
この瞬間を
ถ้าจบฟรีเกมนี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมกำไรเยอะแล้วนะครับผม
大切にしましょう。
ทุนแค่300ฟรีเกมโคตรเกลือเลย
才能がありますわ。
ซื้อไป2,200จ่ายมา140กว่าบาท โอ้โหจะเกลือไปไหนก่อนฮัลโหลคนดู สภาพ
任務完璧だ。
ขาดทุนยับ ก็โอเคแล้วกันนะครับผมวันนี้นะก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับผมก็
お客様、お待ちしておりました。
ดีกว่าไม่เสียนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ